ฮัลโหลเจ้า วันนี้เฮาจะมาแป๋งน้ำพริกอ่องแบบหนักจิ๊นนะเจ้า เน้นจิ๊น แต่เฮาจะบ่ค่อยเน้นบะเขือส้มสักเต้าใด จะเยียะ ในตู้เย็นมันมีบะเขือส้มหั้นสี่แก่นบ่ดาย ตี้หันนี่คือเฮาจะเอาส่วนผสมเหล่านี้นะเจ้า ไปใส่ในหม้ออบลมร้อนเนาะ หรือเอาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ หรือใผจะเอาไปคั่ว เอาไปจี่ก็ได้เจ้า ระหว่างรอเฮาก็จะมาซอยบะเขือส้มไว้ก่อนนะเจ้า จะซอยตี๋นใหญ่ตี๋นน้อย แล้วแต่เลย อันเนี้ยคือปริมาณของบะเขือส้มสี่แก่น แล้วสูผ่อเน่อ จิ๊นหมูบด 50 บาท ใส่เสียหมดนะ แล้วส่วนนี้ก็คือเฮาจะเอาพริกแห้งมาคั่วนะเจ้า ถ้าเป๋นต๋ามบ้านนี่ก็จะเอาไม้เสียบพริกมาเสียบ แล้วก็เอาจี่กับถ่านเอาเนาะ แต่ว่าตี้นี่อยู่หอก็เลยต้องเอาคั่วเอานะเจ้า เปิดผ่อ อันอื่นมันใจ๊ได้หมดเลยเจ้า ยกเว้นจะไคร้ เลยลองเปลี่ยนใหม่ ตัดเป๋นก้อม แล้วลองผ่อลอว่ามันจะดีก่อ ก็ถือว่าใจ๊ได้อยู่นะเจ้า ถ้าเป๋นต๋ามบ้านนี่เอาจะไคร้เป๋นหัวนี่มาแอนถ่านเอาเน่อสู มันจะได้หอมดี อันนี้คือกะปิจี่เจ้า แล้วส่วนจะไคร้นี่ก็เอาออกมาซอย เวลาเอาไปต๋ำน้ำพริกก็บ่ต้องใส่นักนะเจ้า ซอยสะหมอกมันหอมมันสาบน้อยเดียวบ่ดาย ใส่นักบ่ดีเน่อ บ่ลำ มันจะสาบเกิน มา แล้วได้เวลามาต๋ำน้ำพริก ถ้าใผอยากจะคีปลุคเป๋นแม่บ้านกุลสตรีก็ประมาณนี้เลย ต๋ำประมาณนี้เลยนะเจ้า หรือถ้าใผบ่อยากขี้คร้าน ขี้คร้านต๋ำปู๊นเลยสู น้ำพริกน้ำเงี้ยวใจ๊ได้เหมือนกั๋น เวลาใผจะใจ๊น้ำพริกน้ำเงี้ยวก็จะไปลืมผ่อนะเจ้า บางสูตรเปิ้นก็จะมีใส่ถั่วเน่าแคบ บางสูตรเปิ้นก็จะบ่ได้ใส่เด้อ ก็เลือกใจ๊เอาต๋ามความชอบความมักของแต่ละคนนะเจ้า อันนี้ก็ใส่สักหน้อยหื้อมันได้หนัว บางสูตรบางคนเปิ้นก็บ่ใส่นะเจ้า เวลาเฮาต๋ำน้ำพริกเสร็จแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เต้าตี้หันเนี่ย เขาก็จะเอาน้ำพริกเนี่ยไปคั่วกับน้ำมันก่อน แล้วเขาก็เอาจิ้นหมูลงไปใส่ จิ้นหมูลงไปใส่ได้สักกำนึ่งน่ะ แล้วเขาก็เอาบะเขือส้มใส่ลงไปตวย แต่ถ้าข้าแป๋งนี่นะสู ข้าจะบ่เยียะขั้นตอนยุ่งยากอย่างอั้น ข้าจะต๋ำเปาะรวมกั๋นเสี้ยงหมด แล้วข้าจะคั่วเตื้อเดียวเลย ง่ายดี เสียเวลา เถิงเวลามาคั่วละ ใผจะตุ๊บหอมขาวมาฆ่าน้ำมันหื้อมันหอมก็ได้เน่อ แต่ข้าขี้คร้าน หยอกคั่วลงไปเลยเจ้า ง่ายดี อยากกิ๋นข้าวมันจะเยียะ เรียบร้อยแล้วเจ้า น้ำพริกอ่อง สีมันอาจจะบ่แดงนะเจ้า เพราะว่าบะเขือส้มมันมีน้อยเนาะ ถ้าอยากจะหื้อมันแดงๆ ก็ใส่บะเขือส้มนักๆ นะเจ้า แต่ถ้าใส่นักล้ำก็บ่ดีเจ้า มันส้ม